โอเคครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาตัดต่อวิดีโอด้วยมือถือแบบนี้ครับ โอเคครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปวิดีโอการถ่าย B-roll ไปดูกันก่อนนะครับแต่วันนี้ผมจะมาสอนการตัดต่อวิดีโอด้วยแอปพลิเคชัน kinemaster นะครับแล้วก็ผมจะ นำวิดีโอเนี้ยไปย้อมสีที่ แอปพลิเคชัน วี แอล แอล โอ นะครับซึ่งวันนี้เราจะมีด้วยกันสองแอปพลิเคชันนะครับถ้าใครถามว่าเฮ้ยมันจะยุ่งยากไปไหมนะครับมันไม่ยากครับผมง่ายนิดเดียวทำไมต้องมาตัดครับสำหรับใครที่อยากจะทำช่อง YouTube Facebook นะธุรกิจหรือว่าการโฆษณาต่างๆสามารถนำไปใช้ได้จริงๆแล้วผมสอน วี แอล แอล โอ ก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่วันนี้ผมจะมาสอนตัดใน kinemaster สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับผมทุกคนก็คือว่า หนึ่ง แอปพลิเคชัน kinemaster เดี๋ยวผมขึ้นไว้ด้านข้างนะครับสองก็คือแอปพลิเคชัน วี แอล แอล โอ ผมจะนำแอปนี้เนี่ยใช้ในการย้อมสีนะครับแล้วก็ไฟล์วิดีโอที่เราถ่าย B-roll นะครับผม ก่อนอื่นให้ทุกคนเข้าไปที่แอปพลิเคชัน kinemaster ก่อนเลยครับจิ้มไปเลยปึ้ง เข้ามาเนี่ยจะเจอหน้าตาแบบนี้ครับให้ทุกคนกด สร้างใหม่นะครับจิ้มเข้าที่สร้างใหม่เลยปึ้งนะครับหลังจากนั้นมันจะขึ้นเป็นแบบให้เราเลือกขนาดของวิดีโอที่เราจะตัดนะครับอย่าง สิบหกต่อเก้า ครับจะเห็นใน YouTube เยอะเหมือนที่ทุกคนดูผมเนี่ย สิบหกต่อเก้า นะครับถ้าเป็น Facebook ก็จะเป็นแนวตั้ง ไอ จี ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยฮะก็หนึ่งต่อหนึ่งแต่วันนี้ผมจะมาเลือก สิบหกต่อเก้า ครับจิ้มเข้าไปเลยปึ้งจิ้มเข้าไปเสร็จนะครับก็กดต่อไปข้างบนครับอ่าต่อไปข้างบนเสร็จทุกคนจะเห็นเป็นหน้าแบบนี้นะครับผมจิ้มเข้าไปเสร็จให้เราเลือกวิดีโอที่เราถ่ายก่อนหน้านี้ก็คือผมจะสอนการตัดต่อ B-roll นะครับเตรียมวิดีโอที่เราถ่ายเข้ามาเลยครับจิ้มเลยนะเลือกได้เลยครับของผมอยู่ที่คาเมล่าอ่าแบบนี้ครับผมก็จะจิ้มเข้ามา หนึ่ง สอง สาม สี่ เลือกมาเลยครับ ขอย้ำอีกทีนะก็คือว่าใครยังไม่ได้เตรียมวิดีโอครับไปดูคลิปก่อนก่อนนะครับ อ่าทุกคนหลังจากที่เรานำวิดีโอเข้ามาแล้วครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้ อ่ามันก็จะมาต่อต่อกันแบบนี้ครับแต่ยังไม่ได้ตัดนะครับ ไม่ได้ตัดอะไรเลยมาต่อต่อกันก่อนนะครับ หลังจากนั้นให้เราเลือกครับวิดีโอที่เราจะใช้ก็คือในส่วนหนึ่งที่เราคิดว่าดีที่สุดครับ นำมาต่อกันอย่างนี้ครับว่าแบตจะหมดแล้ว ไม่เป็นไรได้อยู่อ่าสมมติว่าผมจะเอา แค่นี้นะครับผมจิ้ม จิ้มให้ขึ้นกรอบสีเหลืองนะครับผมไปที่กรรไกรครับจึงหลังจากนั้นผมกดที่ ตัดไปทางซ้ายของหัวอ่านจึงข้างหน้าก็จะหายนะครับโอเคหลังหลังจากนั้นผมก็จะไหลไปโดยใช้นิ้วไหลไปนะครับ ปึ้งหยุดแค่นี้ผมก็จิ้มที่วิดีโอเดิมนะครับหลังจากนั้นผมกดที่กรรไกรกดไปที่ตัดไปทางขวาของหัวอ่านปึ้งอ่าผมก็จะได้วิดีโอแค่นี้เห็นไหมครับ ฟึบอ่ากดเช็คถูกครับข้างบนปึ้งหลังจากนั้นเราไปจัดการวิดีโอส่วนที่สองก็คือตรงนี้ครับอ่าอันที่สองที่เรานำเข้ามานะครับ ผมจะเอาแค่ อันนี้ไม่สวยผมคิดว่าไอ้ข้างหน้าเนี่ยไม่สวยนะครับผมก็มาเริ่มจากตรงนี้เลย ฟืด อ่าจิ้มให้เป็นสีเหลืองกดกรรไกรเหมือนเดิมตัดไปข้างหน้านะครับเหมือนเดิมเลยนะครับไม่ยาก ผมบอกแล้วมันไม่ยากเลย สะบัดปึ้ง ฟืด สะบัดลงมา ฟึบอ่าผมเอาแค่นี้เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อ่าผมจิ้มให้ขึ้นกรอบสีเหลืองก็กรรไกรเหมือนเดิมตัดอ่าทุกคนทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบทุกวิดีโอนะครับผมไปลุยกัน ต่อไป ถึงไหนแล้วครับทุกคนผมได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะมาลุย เสร็จแล้วยังครับผมเสร็จแล้วนะครับมันจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับผมตัดในส่วนที่จะต้องใช้นะครับมาดูกันปึ้ง อ่า ก็คือเลือกในส่วนที่เราจะใช้แค่นั้นเองนิดเดียวนะครับโอเคครับหลังจากที่เราเลือกวิดีโอทั้งหมดแล้วนะครับหลังจากนั้นเราจะไปใส่เสียงเอฟเฟกต์นะครับให้ทุกคนนะครับไปจิ้มคำว่า audio นะครับผมหลังจากนั้น ใครที่ยังไม่มีเสียงเอฟเฟกต์นะครับไปโหลดมาให้เรียบร้อยก่อนนะครับจะโหลดที่ Google Chrome ก็ได้แล้วส่งเข้ามือถือหรือว่าจะใช้มือถือโหลดหาวิธีโหลดมาให้ได้นะครับเสียงเอฟเฟกต์ใครที่จะทำช่องทำอะไรสำคัญมากนะครับของผมอยู่ที่เพลง แล้วผมก็จะเอาเสียงเอฟเฟกต์เข้ามาครับ ของผมนี่ครับ อ่าเอฟเฟกต์เปลี่ยนฉากหลังจากนั้นก็กดเครื่องหมายบวกครับจึงมันก็จะขึ้นมาเลยเห็นไหมครับอันนี้เป็นเสียงเอฟเฟกต์ที่ผมยังไม่ได้ตัดนะครับผมต้องต้องเลือกเอานะครับสมมติว่าผมจะใช้เสียงเอฟเฟกต์ส่วนนี้นะครับ อ่าผมก็ตัดเอานะครับส่วนนี้นะ จิ้มเข้าไปแล้วก็กรรไกรครับแล้วก็ แบ่งครึ่ง หลังจากนั้นก็ไหลเข้ามา จิ้มเข้าไปแบ่งครึ่งครับเรา จึงเราลบส่วนหลังทิ้ง ตัดทิ้งไปข้างหน้าทิ้งไปใช้แค่นี้นะครับ อ่าอย่างนั้นเราก็ไหลไปข้างหน้าฟืบ แบบนี้ครับ อ่าอันนี้คืออันที่หนึ่งนะครับต่อไปเราจะใส่ตรงไหนอีก ที่ทุกคนได้ยินเสียงอยู่มันคือเสียงวิดีโอที่เราถ่ายจริงๆนะครับเอาเป็นประกอบนิดนึงก็ได้ที่มันเป็นเสียงแบบนี้ครับ เนี่ยนี่คือเสียงอันนี้คือเสียงจริงๆนะอ่าเพราะฉะนั้นเราจะลดเสียงเอฟเฟกต์ของเราลงไปไม่ต้องใส่เยอะ เสียงจริงๆนะครับอันนี้ อ่าจะเอาใส่ช็อตเมื่อกี้ครับเงียบไป ฟึบอ่าอย่างนั้นผมก็กด Media ขอโทษทีหลังจากนั้นผมก็กดคำว่า Audio เหมือนเดิมนะครับผมก็ไปที่เดิมเลยครับเสียงของผมเอง อยู่ที่ เอฟเฟกต์ เปลี่ยนฉากบวกเข้าไปครับก็มาใช้เสียงเดิม อ่าอันนี้เป็นเสียงที่ ผมยังไม่ได้ตัดนะครับผม ตัดมันออกมาใช้แค่นี้ ส่วนอื่นไม่เกี่ยวออกไป จิ้มครับ แบ่งลบข้างหลังออกปึ้งลบข้างหน้าออกปึ้ง ไหลมัน ไม่ยากเลยครับเห็นไหม อ่าตรงนี้ตรงนี้ ฟืบ อืมประมาณนี้ ตรงนี้ครับลากมาฟับ อ่าถอยนิดนึง อะไรประมาณนี้ทุกคนให้ทุกคนใส่เสียงเอฟเฟกต์นะครับผมให้ทั่วให้เต็มนะครับหลังจากนั้นจะไปใส่เสียง background ครับเสียง background ไม่ยากให้ทุกคนโหลดเตรียมมาไว้เหมือนเดิมเลยนะครับผมจิ้มไปตรงนี้ครับ Audio เหมือนเดิม แล้วก็ไปเลือกเพลงของเราที่เราจะเอามาใส่นะครับผมตรงนี้ ถ้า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 ใครไม่รู้ว่าคืออันไหนนะครับให้กด play ดูก่อนยังไม่ต้องเลือกเครื่องหมายบวกนะครับมันก็จะดัง อันนี้ อ่าสมมติว่าผมเอาอันนี้นะเฮ้ยยังยังยังอันนี้ดีกว่า อ่าสมมติว่าผมเอาอันนี้นะครับ ผมจิ้มเครื่องหมายบวกเลยปึ้งมันก็จะขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมครับหลังจากนั้นให้ทุกคน play ดู หยุดก่อนนะครับถ้าทุกคนคิดว่าเสียงเพลงมันดังเกินนะครับจิ้มที่เสียงเพลงแล้วก็ไปที่ เครื่องหมายลำโพงครับเห็นไหมตรงนี้เอาใหม่ ลำโพงแล้วก็ลดมันลงเหลือห้าสิบหรือเท่าไหร่ก็ได้ที่คุณคิดว่าโอเคจิ้มเข้าไป ก็จะเบาลงเห็นไหมครับเบาลงเลยทันที มาดูในส่วนนี้ครับ อ่าสมมติว่าผมจะเอาเพลงให้มันหายไปเลยในเวลานี้นะครับผมผมจิ้มตรงนี้ครับจะให้มันเงียบเลยไม่มีเสียงเพลง background ที่เราเอาเข้ามาล่าสุดนี่นะให้ไปจิ้มที่ไอตัวขวาครับตรงนี้ครับ เห็นไหมตรงนี้ตรงนี้นี่จิ้มเข้าไปปึ้ง มันจะขึ้นเป็นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับให้ทุกคนจิ้มคำว่า จิ้มที่เครื่องหมายบวกครับตรงนี้จิ้มเข้าไปปึ้ง ทุกคนจะเห็นจุดสีแดงใช่ไหมครับหลังจากนั้นเอานิ้วเลื่อนไปข้างหน้าอีกนิดนึง หลังจากนั้นไปกดเครื่องหมายบวกอีกจิ้งนะครับหลังจากนั้นให้ทุกคนเลื่อนไปเลยครับจะเอาสิ้นสุดตรงไหน สมมติว่าผมจะเอาสิ้นสุดตรงนี้ ปึ๊บอ่าตรงนี้นะครับกดบวกครับข้างบน เพื่อ สร้างหมุดขึ้นมาถอยหลังนิดนึงกดบวกอีกปึ้งหลังจากนั้นนะครับให้ทุกคน ลาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงมาปื๊ดมันก็จะลดลงเห็นไหมครับลดมาก็คือระดับเสียงนะครับเอาเหลือสักประมาณ ศูนย์เลยแล้วกันนะ แล้วก็ไปที่ไหลไปที่จุดที่สองที่เราสร้างเมื่อกี้ครับ ไหลลงมา ศูนย์หลังจากนั้นกดเครื่องหมายเช็คถูกนะครับ ปึ้งแล้วก็ play ดู อ่าเห็นหรือเปล่าครับผมทุกคนเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคเพลงจะประมาณนี้สมมติว่าท้ายคลิปนะครับท้ายคลิปเราจะ ให้มันถ่ายแล้วก็ลดลงนะครับให้ให้มันค่อยๆดับ smooth ลงนะครับ ก็เหมือนเดิมครับจิ้มแถบก่อน จิ้มอันที่สามปึ้งสร้าง mark นะครับไหลไปสุดท้ายนะครับ สร้าง mark ปึ้งหลังจากนั้นก็ ลากหนึ่งร้อยลง นะครับจากตรงนี้นะครับตรงนี้นะถึงตรงนี้ มันก็จะค่อยๆเบาลงนะครับใครจะตัดทิ้งก็ได้ข้างหลังจิ้มเข้าไปปึ้ง นะครับกรรไกรตัดข้างหลังทิ้งเลยอ่า มันก็จะเบาลงแบบนี้ครับ โอเคนะครับหลังจากนี้นะครับถ้าเราเสร็จแล้วนะครับผมอันนี้คือสอนแบบคร่าวๆนะครับผมทุกคนเอาไปนำไปตัดอะไรรูปแบบไหนแล้วแต่เลยนะครับใช้เวลานิดนึงนะครับให้ทุกคนเซฟออกไปนะครับแต่มาดูตรงนี้ก่อนนะครับทุกคนจะเห็นเครื่องหมายถังขยะนะครับถังขยะเนี่ยเล็กๆตรงโลโก้ kinemaster นะครับถ้าใครอยากจะไม่ให้ติดโลโก้เข้าไปนะครับสามารถเสียเงินได้นะครับผมไม่แพงนะครับผมรู้สึกว่ามีทั้งรายเดือนและรายปีนะครับหลังจากนั้นก็กดเครื่องหมายตรงนี้ครับจิ้มเข้าไปแล้วก็เป็นเลือกความละเอียดครับผมเลือกที่หนึ่งศูนย์แปดศูนย์นะครับผมแล้วก็ bitrate ก็ตามที่เขาตั้งมาเลยครับผมกด Export แล้วก็ ข้ามครับ ผมกด Export มันก็จะ render ให้เรานะครับผมเราก็รออย่างเดียวนะครับโอเคหลังจากนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นการย้อมสีวิดีโอนะครับ เพื่อให้ feeling ของวิดีโอเรายอดเยี่ยมมากยิ่งขึ้นนะครับ จิ้มไปที่ วี แอล แอล โอ ครับ แอปพลิเคชันนี้ผมใช้แต่งสีวิดีโอนะครับผม หลังจากนั้นก็ จิ้มไปที่เครื่องหมายบวกครับ สร้างวิดีโอ จิ้มเข้าไป หลังจากนั้นก็เลือกวิดีโอของเรานะครับ ที่เราเซฟมาจาก kinemaster เมื่อกี้นะครับผม จริงๆ kinemaster เขาก็ย้อมสีได้นะครับ แต่ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ ตกลงเข้าไปใช้ขนาดเดิมครับ สิบหกต่อเก้า แล้วก็จิ้มเข้าไปครับ ก็จะขึ้นมา อ่า จะสังเกตอันนี้จะเป็นแนวตั้งนะครับผม เป็นแนวตั้งไม่ต้องสนอย่างอื่นครับ เราจะมาใส่ย้อมสีวิดีโอกับใส่ฟิลเตอร์ วินเทจนะครับผม จิ้มไปที่ฟิลเตอร์ครับ ฟิลเตอร์ นี่นี่ฟิลเตอร์ จิ้มเข้าไปครับ ตรงนี้ จิ้มเข้าไป มันจะมีสีให้เราเลือกนะครับ อ่า แบบนี้ ทุกคนสังเกตดูลองจิ้มดูครับ ปึ้ง ไหลนี่ก่อน อันนี้ อันนี้เป็นการไหล เราจะเอาตรงไหนเป็นหลักนะครับ เลือกดูก่อน อ่า ตรงนี้ก็ได้ อ่า แล้วก็เลือกสีครับ คุณจะเอา feel ประมาณไหน เลือกได้เลย อ่า สมมติว่าผมเอาสีประมาณนี้นะครับ กดเช็คถูกนะครับ หลังจากนั้นให้ทุกคนกดเสร็จสิ้น ปึ้ง สังเกตว่าแถบสีเขียวมันยังไม่ครอบคลุมวิดีโอทั้งหมดนะครับ จิ้มแถบสีเขียว แล้วลากตรงนี้ครับ ไปให้สุดเลย อ่า หลังจากนั้นกดเสร็จสิ้น เดี๋ยวลองไหลดูเช็คก่อน อ่า สุดแล้วนะครับ กด play ดูครับ วิดีโอของเราก็จะเปลี่ยนสีนะครับ อันนี้คือแล้วแต่ทุกคนเลยว่าจะเลือกแบบไหน แต่ผมยังไม่ชอบสีนี้ ผมจะเปลี่ยนก็จิ้มเข้าสี ลบสีเขียวออกก่อน ลบ ปึ้ง หลังจากนั้นผมก็กดเข้าที่เดิม เลือกสีใหม่ ง่ายๆ เห็นไหมครับ ผมจะไปใส่ฟิลเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ มาที่ กรอบ มาที่กรอบนะครับ กดคำว่ากรอบนะครับ แล้วก็มันจะมีฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่าฟิลเตอร์หรือเปล่า ผมจิ้มเข้าไป อ่า ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีไอ้ให้มันดูวินเทจนิดนึงครับ โชว์ขึ้นมานะครับ เนี่ยฮะ เห็นไหม เวลาเราเล่นนะครับ กดเครื่องหมายเช็คถูกก่อน ลากให้สุดกดเสร็จครับ มันก็จะขึ้นตัวเลขปุ่ม Record เวลาขึ้นให้เรานะครับ ลองเล่นดู อ่า เห็นไหมครับ มุมซ้าย ซ้ายบนซ้ายล่างนะครับ แล้วก็เวลาอยู่ด้านขวาล่างนะครับ แค่นี้เองนะครับ ย้อมสีแล้วก็ให้วิดีโอของเรามันดูมีอะไรมากขึ้นนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค ไม่ยากเลยเห็นไหม หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเซฟวิดีโอออกมา กดขวาบนครับ จิ้มปึ้ง หลังจากนั้นเขาจะเซตอะไรให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมหรือว่าใครจะเปลี่ยนแล้วแต่นะ ผมไม่เปลี่ยน กดส่งออกไฟล์ครับ ปึ้ง มันก็จะ Export เหมือน kinemaster เมื่อกี้เลยนะครับ ผมง่ายๆง่ายมาก อันนี้คือเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันครับ ที่เสร็จแล้วเป็นยังไง ไปดูเลย อ่ะโอเคครับผมเรียบร้อยครับสำหรับการตัดต่อวิดีโอ B-roll วันนี้นะครับ แล้วก็ใครที่มีคำถามอยากจะสอบถามนะครับ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับสำหรับวันนี้ผมมีแค่นี้นะครับ ทริคเที่ยว เดี๋ยวมาเดินยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้เท่านี้ครับขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณครับ